สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมีแขกมาบ้านจ้ะนะ ไม่ได้เจอกันนานละ ก็จะมาเล่นด้วยกัน นะ อากาศวันนี้ก็เย็นอยู่จ้ะ แต่ไม่ได้เย็นมากมาย แล้วก็แดดดีจ้ะวันนี้แดดดีดีนะเพื่อนๆนะข้างนอกอ่ะ อันนี้หน้าบ้าน ตรงนี้หน้าบ้าน ด้านด้านนี้จะหน้าบ้านจ้ะเพื่อนๆนะ หน้าบ้านจะรกหน่อยเพราะว่ามันตัดหญ้ายังไม่ได้ นะหลังบ้านก็อย่างที่เห็นที่จอยปลูกแอปเปิลปลูกพลุมนั่นแหละจ้ะ จัดอาหารไว้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะพี่สายมาก็จะให้พี่สายตำส้มตำเพื่อนๆ ตำส้มตำแล้วก็อะไรอีกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ประกาศ จอยว่า แครอทจอยอยู่ตรงไหนหมดเนี่ย ใช้กันหมดแล้วมั้ง อันนี้ผักเอาไว้แอม แล้วก็เตรียมแครอทเอาไว้เพื่อนเพราะว่าผสมกับไอ้หัวสวีทเพื่อนๆแล้วจอยก็จะทำปีกไก่ทอดน้ำปลาจ้ะ ปีกไก่ อันนี้ปีกไก่หมักน้ำปลาเอาไว้แล้วเพื่อนๆปักน้ำปลาแล้วก็ใส่รสดีไปนิดนึง ใส่เกลือไปนิดนึงน้ำปลาอย่าไปใส่เยอะนะใส่พอให้มันได้กลิ่นจ้ะถ้าเราใส่เยอะมันจะเค็มเพื่อนๆเราใส่พอให้มันได้กลิ่นจ้ะถ้าใส่เยอะเกินไปทั้งกลิ่นนะทั้งกลิ่นทั้งเค็มเพื่อนๆใส่แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงใส่เกลือนิดนึงรสดีนิดนึงน้ำปลาพอให้ได้กลิ่นนะอันนี้จะทำกินกันจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆแล้วเอาเอานี้ออกไว้ให้พี่ทรายด้วยน้ำพริกปลาแห้งที่จอยทำไว้นานจอยเป็นคนที่ว่าชอบทำอาหารทำทีละเยอะๆนะเพื่อนๆนะอันนี้น้ำพริกปลาแห้งนะปลาชลงปลาฉลาดบรรดาปลาแห้งที่ซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะนะที่เขาบดละเอียดมาแล้วปลาฉลาดพวกปลาช่อนพวกปลาอะไรทุกอย่างเขาบดมาละเอียดแล้วเป็นผงอะนะจอยก็ไม่รู้ว่าจอยจะเอามาเอามาทำเมนูอะไรจอยก็เลยมาทำน้ำพริก น้ำพริกปลาแห้งจ้ะนะเพื่อนๆคล้ายๆน้ำพริกตาแดงนั่นแหละโทษทีเมื่อกี้นี่แมงวี่อยู่เพื่อน ครับไอ้นี่พยายามจัดการกับแมงวี่จ้ะช่วงนี้แมงวี่มันจะเยอะนะบ้านจอยแมงวี่มันจะเยอะในบ้านเพราะว่าจอยมีต้นไม้ไงต้นไอ้นี่ต้นใบชะพูแล้วจอยก้า ก้าก้าปะคี แล้วก็พวกบรรดามะเขือจ้ะมะเขือเปราะ ไม่ใช่มะเขือเปราะมะเขือคางกบเพื่อนๆมะเขือคางกบ แล้วก็มะเขือไข่เต่าสีขาวกับสีเขียวจ้ะนะจอยกำลังเพาะมันกำลังขึ้นอยู่แล้วจ้ะนะขึ้นจอยก็เอาวางไว้ตามขอบหน้าต่างเพื่อนๆนะห้องนู้นห้องโน้นนี่จอยจัดการหมดเลยนะจอยเพาะเนี่ยจอยจัดการตามขอบหน้าต่างนี่ไม่เหลือทีเนี้ยเนี่ยจอยต้องได้ย้ายออกจากห้องน้องไม้จ้ะเพราะว่า น้องไมค์เขาจะกลับมาบ้านโรงเรียนเอ้ยมหาลัยเขาปิดสองอาทิตย์จ้ะนะมหาลัยที่ลอนดอนปิดสองอาทิตย์ นางก็เลยจะขึ้นมามามาบ้านจ้ะมามานอนที่บ้านเนี่ยจ้ะน้องนางคงเหงาอะเพื่อนๆนางเพิ่งโทรมาเมื่อเช้านี่บอกพ่อบอกว่า เนี่ยวันศุกร์เนี้ยมหาลัยก็ก็จะปิด แล้วก็จะจะเรียนในออนไลน์เขาบอกอย่างนี้ เขาจะขึ้นมาบ้าน แต่ว่าเขาจะขึ้นมาวันไหนก็ยังไม่รู้ อาจจะมากลางๆอาทิตย์หน้าหรือสิ้นอาทิตย์หน้าก็ไม่รู้นะแล้วแต่เขาอาจจะมานอนสักอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเอาแน่นอนกับวัยรุ่นไม่ได้หรอกเพื่อนๆอันนี้จะจะให้พี่สายเอากลับไปจ้ะนะน้ำพริกจอยกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆจอยทำไว้เยอะนะจอยก็แบ่งไปไปไปด้วยแล้วแล้วจอยก็แบ่งให้อีกจ้ะมันเยอะไงแล้วก็จะเอาแบ่งแบ่งผักเสี้ยนดองนะที่จอยเก็บในช่องแช่แข็งเอาไว้ให้พี่เข้าไปด้วย ผักเสี้ยนดองฝรั่งนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ยนะจอยก็จะให้แกไปสองถุงเลยเพราะว่าจอยจอยก็ไม่ค่อยได้กินนะจอยก็จะให้แกไปเลย มันจะเต็มตู้เย็นจอยเพื่อนๆจอยจะหาซื้อแบบพวกอะไรนะพวก เนื้อตุนเอาไว้ดีกว่าเพราะช่วงเพราะเดี๋ยวนี้อังกฤษเริ่มของแพงทุกอย่างนะบนโลกใบนี้คือของแพงหมดแล้วเพื่อนๆนะไม่ใช่มีแต่อังกฤษไม่ใช่มีแต่ประเทศไทย ทุกประเทศนะราคาอาหารการกินทุกอย่างของเสื้อผงเสื้อผ้าแพงหมดเพื่อนๆไม่ต้องตกใจกับว่ามันแพงไม่แพงหรอกเพราะว่าที่อังกฤษอ่ะมันมันก็แพงขึ้นทุกปีอยู่แล้วหลังเดือนหลังเดือนเมษานี่จะรู้ว่าอะไรแพงมากน้ำมันก็แพงอะไรทุกคือทุกอย่างรวมแล้วของขายทุกอย่างจะแพงแต่ปีนี้จะแพงแบบมากๆมากกว่าศตวรรษที่เคยผ่านมาเพื่อนๆนะนั่นแหละจ้ะ เราต้องอยู่กับมันให้ได้เพื่อนๆนะเราต้องอยู่กับมันให้ได้มันแพงทำไงได้ล่ะไม่มีช้อยไงเพื่อนๆเราก็ต้องรู้จักกินรู้จักใช้อันไหนที่พยายาม ถนอมอาหารอะไรได้ก็ต้องถนอมเพื่อนๆนะอาหารแพงรู้ว่าเอ้ยอาหารแพงจะไปซื้อทุกวันมันก็ขึ้นราคาทุกวันเพื่อนๆช่วงไหนมันถูกเนาะ แล้วก็มีเงินแล้วก็ซื้อมาตุนไว้ในช่องแช่แข็งอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับพูดสำหรับคนมีช่องแช่แข็งนะ คนที่ไม่มีช่องแช่แข็งจอยก็ไม่รู้ว่าจากคุณก็ต้องหาวิธีที่ถนอมอาหารของคุณไปซื้อมาตากให้แห้งเป็นเนื้อแดดเดียวหรืออะไรประมาณนี้หรือทำเป็นไอหมูส้มหมูส้มทำอะไรประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆนะเราต้องดัดแปลงจากบางสิ่งบางอย่างเราจะมาแบบว่า มันอะไรเป็นแพงมันต้องหาวิธีอะเพื่อนๆนะ สำหรับจอจอก็หาวิธีซื้อช่องไหนมันตุนตุนลดราคาจอก็ซื้อซื้อซื้อจะไก่จะหมูจะปลาอะไรเงี้ยจอก็จะใส่ในช่องฟิต แล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าใกล้จะหน้าร้อนแล้วจอจะพยายามปลูกผัก อะไรก็ช่างที่ว่าที่จอยชอบอะนะเอาไว้ให้มากที่สุด มันจะให้มันกินให้มันเหลือกินนะเพื่อนๆให้มันมีขายด้วยปีนี้จะขายจะขายเพราะว่าต้องเอาเงินไปซื้อดินเพื่อนๆเนาะคือเราจะมาปลูกแบบว่า ไม่คิดค่าผักค่าอะไรไม่ได้ละเพราะว่าจอยสามารถวางขายให้ฝรั่งได้ไงวางขายอยู่หน้าบ้านจอยถุงละห้าสิบพีถุงละเพาถุงละสองเพาอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมพวกแตงพวกอะไรเงี้ยเขากินได้นะเขากินเป็นพวกแตงพวกผักสลัดนะแล้วก็ไอ้อะไรนะเพื่อนๆ ผักชีเขาก็กินเป็นนะผักชีก็กินเป็นแล้วก็พวกไอ้ มะเขือเทศอะนะอันไหนที่เรารู้ว่าเราปลูกขายได้อะ ผลไม้อย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะผลไม้บางส่วนเนี่ยนะเราก็ปลูกขายเราก็ปลูกกินอยู่ปลูกกินอยู่แล้วมันเหลือจากกินน่ะแล้วก็แบ่งขายเพื่อนๆวางใส่กล่องอยู่หน้าบ้านใครเดินผ่านไปผ่านมาให้เขาใส่ในกล่องอ่ะนะนั่นแหละจ้ะได้ จะได้เงินค่ากับข้าวเราด้วยค่ากับข้าวไม่พอเราก็จะได้เอามาไว้ซื้อปรุงซื้อปุ๋ยค่าภายในภายใน ค่าใช้จ่ายภายในบ้านบางอย่างเพื่อนๆนะ นั่นแหละเป็นเงินเป็นทองหมดสิบปอนด์ห้าปอนด์ ยี่สิบปอนด์เป็นเงินหมดจ้ะนะสำหรับจอยนะช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินเป็นทองหมด อ่ะตั้งไว้ก่อนอ่ะน้ำปลาร้าเพื่อนๆลืมเอาน้ำปลาร้าออก น้ำปลาร้าออกด้วย จอยได้มีไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูสิ น้ำมะขามเปียก จอยดูก่อนน้ำมะขามเปียกบางทีอะทำไว้นานๆมันจะขึ้นรามันขึ้นราใช้ไม่ได้ก็ทิ้งจ้ะนะ กินไปเดี๋ยวก็ท้องเสีย ทิ้งไป จะผสมแป้งจ้ะ เพราะว่า จอยไม่มีแป้งโกกินะเพื่อนๆขี้เกียจไปหาแป้งข้าวเจ้า จอยจะใส่แป้ง plain flour หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์จ้ะของที่อังกฤษนี่แหละจ้ะนะเขาจะเขียนคำว่า plain flour อยู่แล้วเราสามารถเอาใส่ได้จ้ะนะ เอาใส่ไปนิดเดียวเพื่อนๆพอไม่ให้พอทอดไก่ไม่ให้มันติดกระทะอะนะ นี่โรยไปอย่างนี้จ้ะ นะ มันก็ไก่คลุกขี้ฝุ่นนะเพื่อนๆ ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องมีแป้งโกกิอย่างเดียวจ้ะ plain flour ก็ใช้ได้นะ กับแป้งข้าวเจ้าจ้ะ สมัยก่อนเราไม่มีเงินซื้อแป้งโกกิแล้วก็ แป้งข้าวเจ้าอ่ะ นี่แหละ หมักประมาณนี้แหละจ้ะกลิ่นหอมมากเพื่อนๆหอม ทั้งหอมไอ้นี่หอมไม่กระเทียมจอยใส่กระเทียมผงนะ จอยไม่ได้ใส่กระเทียมสดจ้ะจอยใส่กระเทียมผงเพื่อนๆมันสะดวก มันไม่มาแบบว่าตอนทำอ่ะมันจะไม่มาแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่มาแบบ มันจะไม่มาแบบไอ้ไหม้อะจ้ะนะตอนตอนทอดมันจะไม่ไหม้ใส่ ใช้กระเทียมผงเอาจ้ะตามห้างที่อังกฤษส่วนใหญ่เขาจะมีกระเทียมผงไงเพื่อนๆนะเอาหนังยางไปไหนล่ะหรือว่าจะไม่มีหนังยางเพื่อนลืมไป อือหือ ขี้ฝุ่น นี่จ้ะหมักแล้วค่อยทอด ดัดแปลงไป จอยรู้สึกเป็นไมเกรนนึงไงก็ไม่รู้เป็นไมเกรนหรือไซนัสนี่แหละเพื่อนๆ โทษทีนะเสียงไอ้นี่เสียงเครื่องซักผ้าจ้ะ ห้องเก็บของจ้ะตรงนั้นก็คือห้องเก็บของของจอยนั่นน่ะห้องพวกเก็บพวกอาหารแห้งพวกซอสพวกจักกงจักเก็ตคือสมบัติที่จะกินอะไรจ้ะ ใส่สองตัวเลยเพื่อนนะปิดกระดุมถูกมันไม่ถูกอีกอะ <laughs> ปิดกระดุมก็ไม่ถูก ปิดกระดุมมันไม่ถูกเพื่อน ใส่สองตัวเสื้อผ้าจะใส่ตัวเดียวก็ได้อยู่อยู่เพื่อนๆแต่มันไม่เท่ไงจะใส่สองตัวเลยเท่ดี ดูเป็นอึ้งอ่างดีเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละล้อพี่ซ้ายตอนนี้กว่าจะมาถึงบ้านจอยนี่รถจะติดอยู่เนาะช่วงบ็อกเตอร์สปานี่รถจะติด ไม่รู้แกไปแวะซื้ออะไรอีกหรือเปล่านี่ไก่ หอมมากเลย เปิดไล่ไม่เป็นอีกอะ เสียงตะโกนนี่นี่บังนี้
หาบ่เจอ ไหน
<laughs> เข้ามาไม่
ว่ามันทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผลักมาเลยเข้ามาไม่ได้ละฮะ
คนพาคนเทพอ่ะ
คนผ้ากันหนาวเหมือนเด้อแกจะไปไหนสักที่เพื่อนๆดูซะ ไม่ต้องไปปิดมันดีหรอกพี่
มันมันบ่ได้ล็อกบ่ได้บ่จ้ะ
เออออกได้พี่ต้องใช้กำลังพี่ไม่รู้ใจมันมานี่เดี๋ยว
แม่นบ่
นี่คนรู้ใจมันนี่รองเท้าไม่ใส่ <laughs> พี่พี่คอยผลักนะอ่ะคอยผลักประตูอย่างเงี้ยเออเงี้ยเงี้ย
อ๋อ
เออต้องใช้พละกำลังอย่างงี้พี่อันเนี้ยให้เขามาดูแล้วเนี่ยมันหลุด
อ๋อ เออ
เนี่ยสวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ <laughs> มึงจักมันอีหยังจอยพยาบาลมันหนาวพี่เออ
ไม่ได้เจอ <laughs> เพื่อน รองเท้าจอยก็ไม่ใส่
หนาว
อ่าไม่ใส่
เธอบ่หนาวบ่จอย
ร้อนไขมันเยอะขนาดนี้พี่ <laughs> ไขมันเยอะมาเข้ามา เข้ามาเข้ามานี่เจอความอบอุ่นในบ้านเรามั่ง
เอออุ่น
อุ่นไหม
อุ่นดีอืม
อุ่นดีสิ อันนี้ผักเสี้ยนเอาออกมาไว้ให้พี่เอากลับบ้าน
โอ้ my god
มาโอ้ my god อะไร
เออ
ของชอบนะเสียงหอยหวนละพี่